ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍເຮົາກໍຊິໄປຢາມນົກຕັງເຮົາເນາະ ມັນຖືກຫຼືບໍ່ຖືກກໍຕິດຕາມເບິ່ງກັນທຸກຄົນ. ທີມງານເຮົາກໍສາມຄົນມານີ້ ມີຜູ້ກູແມ່ນແດ່ ກັບມັນ ປັນບ້ານນາແດ່ ມານຳກັນນະ. ຜູ້ກູແມ່ນໄປກ່ອນນະ ຢາມນົກຕັງເຮົານະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິກັບມາຢາມອີກ. ຖືກຫຼືບໍ່ຖືກນີ້ກໍໄປຢາມເບິ່ງ. ນີ້ ຖືກແລ້ວຕົວໜຶ່ງນີ້ມັນ ກູແມ່ນເອົາເລີຍ ຕົກນ້ຳເລີຍ. ໄປໄດ້ກູແມ່ນ
ຕາຍແລ້ວ.
<laughs> ມັນຕົກນ້ຳ.
ເດ້ ຕັງເຮົາ ຄົນຖື
ນົກຕັງ
ຕົວໜຶ່ງ. ໂອ້ ຖືກຕົວໜຶ່ງ.
ເອົ້າ ປິດໄດ້ບໍ່? ດຶງອອກ.
ໂອ້ ຕິດຄັກຂະໜາດນີ້
ມັນຕິດຄັກນີ້ ມັນຕົກນ້ຳນີ້. ຜູ້ກະແມ່ນປິດຢູ່.
ນົກເພິ່ນຈາດບໍ່? ກາຍເກົ່າ.
ມານີ້ກໍເຮົາກໍຊິເລາະເມືອບ່ອນນະ ນີ້ກໍ ຢາມນົກຕັງຢາເຮົາກໍຊິເມືອນະແມ່ນນະ ເຮົາກໍເມືອນີ້ບ່ອນກໍໄປຫາສັບປາຕໍ່ນະ. ທີມງານເຮົາກໍຢູ່ບ່ອນ ແຕ່ເຮົາໄປຢາມນົກຕັງ ເຮົາໄປຢາມຫຼາຍບ່ອນ ແຕ່ມັນບໍ່ຖືກນະ ຖືກຕົວດຽວໜຶ່ງ. ເບິ່ງຕອນແລງ ມັນຊິລົງກິນຫຼາຍນະ. ບັດນີ້ເຮົາໄດ້ໄປສະປານະ ທີມງານເຮົາກະຫຼາຍຄົນ ໄປໝົດຄູ່ຄົນ ຖ້າເຂົານະ ຜູ້ກູແມ່ນກະງາມນະນີ້ ຕັ້ງຈຸກນີ້ ມາຫາສະປານີ້ກະ ນີ້ເຮງກັນນີ້ ໂອ້ ໝູງາມນີ້ ເຮງກັນເລີຍ. ຜູ້ກູແມ່ນ ຫັ້ນ ງູແລ້ວນັ້ນ ກະເຕບໍ່ ງູແລ້ວນັ້ນ. ນີ້ກະ
ນົກ
ຫີນງາມນີ້ ຕັ້ງນີ້ງາມນີ້ ມີດອກໄມ້ນີ້
ອັນນັ້ນມາແຕ່ອັນນັ້ນດ່ານເຮັດດຽວເຮັດນັ້ນເລີຍ.
ນີ້ ຄືເຫັດເນາະນີ້ ຕັ້ງຈຸ້ມຈົກນີ້ ນີ້
ຄືເຫັດນ້ຳນັ້ນນະ.
ນີ້ນາງແຕງໂມຂຶ້ນແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ໂງ່ນຫີນງາມໆ ນີ້ນະ.
ມັນເລ່ນກັນນະ ກ້ອນຫີນ ໂງ່ນຫີນນີ້ນະ ຜູ້ ນີ້ ຫ້າກ້ອນນີ້ເລ່ນກັນເລີຍ. ເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ ງາມນີ້.
นางโมกะอยู่เห็ดในนะ แต่เห็ดเป็นก้อนหิน นี่ มันเล่กัน เล่นกันฮอดห้าก้อนเลยนี่ เห็ดนี่ เห็ดดอกใหญ่พี่น้อง ให้ทุกคนมาเบิ่งกัน เบิ่งเห็ด เฮาก็มาเบิ่งกัน มันงามส่ำใด นี่ มันก็เป็นแบบนี้ หินไง มันก็คือกันนะ นี่มันเป็นคือหัวโพนตัวนี้นะ
เฮาต้องขึ้นไปถ่ายนี่เด้
โอ้ย ลงเลยล่ะ ได้สามภาคสี่ภาคเลย โพด
งานนะกะ
หลาย
หลายโมง
ทางไป ไล่ให้ทำนี่ก็ถือ
กูแม่นกระจกปลาแล้วนี่ ได้กูแม่น
โอ้ อันนี้แม่นหมดแล้ว
เม็ดเพิ่มเฮาในพุ้น ทั้งอยู่
ความไปความมา
ลงไลฟ์ได้บ่แม่น
กูแม่นลง
แม่นบ่
ตกเน็ต
ซื้อมา
แม่นว่าลง
บ่แม่นแต่ก็ลงไลฟ์ปลา
ลงไลฟ์ปลา กูแม่น
ได้ กวาดกวาดไป
ปลาที่มองก็ขาวอยู่พี่น้อง
มันก็หนาวเลยเนาะแม่เนาะ ยั่วให้กันลงน้ำเลยเลย
กวาด กวาดเข้าแคบๆ เฮ้ย
เอาขึ้นมาปิดแล้วก็
เห็นปลานั่น คือมองเขานะ นั่น
ใส่ปุ๊บเลย ถือปรับได้กูเลยบัดนี้
เชลกูเข้าไปนะ
เอาทีละอ่าง
เบิ่งพี่น้องปลาถือมองเขา
หรือกูแล้วก็ยังไม่
รถกะปะยังไม่เฮ็ดเพิ่น
ที่กับกาบอยู่โลดเนาะ แหม บ่แม่นเพิ่นอดบ่ได้เห็นปลาหลาย คือเฮา คือเฮาได้บ่แม่นเพิ่น มานั่งเฝ้าเลย
ได้ซ้ำ
ถือบ่หลายปานใดเนาะ
โย่ มองไปสิ แต่ละถือปลาคอ
หนึ่งปิดทา ตัวหนึ่งยังนี่ มองนี่
ฮอดแล้วได้ ฮอดมันปิดแล้วได้ เอาไหม
นี่ปลาถือมอง
โอ้ย เกือบอีบาดก้นหน่อยจู โอ้ย ชี้เอาแม่นะ
เจ้าได้เห็น
ทีมงานก็ปิดปลา ลบแห้งนะมันนะ
อิ๋วเงินไรมองเนาะ
มองลงไปไล่ปลาซิวนี่ ปลาก็เต็มมาอยู่ นี่ ทุกคนนี่ นี่คือลาย
ลากเข้าบัดนี้ ลากม่องนะเข้ามา
เข้าหมดได้ เอาหมดว่าเฮ้ย
เราก็ลุกลุยแล้วนะ
บ่ม่วนบ่แม่ ม่อนแม่นแม่น
เจอคนเด้
ปลามองกับทิ้งทางอยู่
เป็นดา
หมูเฮ็ดปินมาแล้วแม่
จอนเอาขึ้นไหม
แน่ขาดละ
ตอก
แก้ชิ้นยังขึ้นไหมแก้มัน จำคลินไหม
ให้มันถือเบิดเลย
จงไว้แน่
ตัวได้หลอดกับจงไว้
เอาหมดแล้วเนาะ
ให้มันแพร่พันธุ์ นะลองดู ถือมอง
ถึงทางอยู่
เอากะ กันมีเฮ็ดก็ลงอีรอบสอง
อะไรกับป้าแล้ว
นี่นะทุกคนไปเอาวังไม้บ่
วางไม้ไปเรื่อยๆเลย
เป็นแต่ช้ากระช้า
วางได้เป็นตะสะกะสะ
คักบ่แม่น
เหม็นเจอฮ้อนขึ้นฮ้อนลงเลยเราอยู่ลงลอย
มึงแม่งก็จะลง เอาปลาน้ำพอ ปลาถือมองมาลายดิ
เด็ดมานี่ ยกขึ้นมา
ยกขึ้น
ยกขึ้นบัดนี้
นั่นดิ ไปละ
ไปละ ตัวใหญ่สับ
นี่
นี่
โอ้ยลุกน้ำ
ไปหมดแล้ว
ตัวนั้นก็
เต็มมองอันเนี้ย
มาปิดบาทนี่
ปิด
ปลา
ลงเป๊ะเลยนะคะ
ได้หลายเติบ
โอ้เจ็บหู
ปิด เอาปลาแล้วแล้วก็เฮาก็ปิดมองเอาแต่ปลาแล้วก็เฮาก็สิย้ายบอนไม้นะนี่ก็จงไว้ มันออกแม่แพ้ลูกนะปลาเฮามาเอาเม็ดนี่ก็เฮาก็สิย้ายไปบอนไม้ ไปกองดินปูงาม เอาสิทำไปหาซาปลานี่ครับ มันก็ลายนะปลานะ
เอา
หักสีมาไล่วังนะ
ว่ามันมีหลายว่างอยู่นี่นะ นี่ก็มี
นี่ก็ผู้ปลาโดนเฮาสิไล่กันฮะเป็นวังปลากันงามๆนะ นี่ก็ มากันมาเบิ่งนำกันเนาะ นี่ก็เฮ็ดชิ้นดอกใหญ่ เล่นเดียวเลย เฮ็ดชิ้นน่ะเป็นดอกใหญ่นะ คุณ มีจักก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ก็เป็น 10 นะดอนนี่นะ เห็ดชิ้นดอกใหญ่นะ เล่นๆ กันเลย ก็เบิ่งกัน ทุกคนติดตามเบิ่งกัน นี่ก็เป็นเต่าใหญ่อันนี้นะ พุ้นนางแตงโมกะ คือง่อยเต่าใหญ่ โอ้ เต่าใหญ่ได้นี่ได้ อันนี้ โอ้ โหมันนี่ ทางพุ้นก้นมันน่ะนะ ทางพุ้นละก้น ทางนี้ละโหมันนี่ เห็นบ่ เต่าใหญ่ มาเบิ่งกันเนอะ ทุกคน โหมัน โหเต่านี่นะ เต่าใหญ่กับเห็ดชิ้นดอกใหญ่ มันเล่นกันเลยนะ พุ้น หั่น ดอกนี้ตึกใหญ่เห็ดชีนนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวดอกนี้ นางแตงโมกัน เฮาเตอเห็ดชีนแล้วนางแตงโมนะ มึงดูจ้ะ โอ้ย มันนั่งเงานางแตงโมนะ เห็ดชีนหลายกว่าละมันเอา มันนั่งเงา เบิ่งเห็ดชีนนั่น เห็ดชีนดอกใหญ่ นั่งเงาแล้วนางแตงโมมัน ดอกนี้ตึกใหญ่เห็ดชีนดอกนี้นะ เบิ่งด้วยนี่ เห็ดชีนดอกใหญ่หลายนี่ โอ้ โอ้ หั่นมีเม็ด พระนั่นก็มี มีคือกัน โอ้ พระนั่นก็งาม เห็ดชีนนะ และติดตามเบิ่งกันทุกคน เบิ่งเห็ดชีนดอกใหญ่ นี่ก็เป็นโฮยนะ ดอกใหญ่นั่นนะ เอาผ่านเฮา โอ้ คักขนาด ว้าว เต็งนี่ เป็นเห็ดชีนดอกใหญ่นี่ ว้าว ตัวงาม โอ้ นอนนี่ คักนอนนี่ มาเบิ่งกัน ตัวนี้เห็ดละโงก ดอกน้อยนี่ มันดอกบ่ใหญ่ปานใด ทุกคนมาติดตามเบิ่งกัน ดอกน้อยนี่ ดอกนี้นะ ดอกใหญ่อยู่พุ้นเด้ ดอกใหญ่เด้ งามๆ ดอกใหญ่ๆ นะ เอากลับมาเบิ่งนำกัน ทุกคน งาม ดอกนี้นะ เห็ดละโงกนะ โอ้ กินดอกเดียวนี้ เหลือกินนะ ดอกนี้นะ เห็ดละโงกดอกนี้นะ โอ้ ไปเบิ่งกัน โอ้ ดอกใหญ่ๆ เลย เห็ดละโงกได้ ใหญ่งามครับนี่ โอ้ กินดอกเดียว เลือกกินนะ ดอก นี่ก็เฮามายืนอยู่ เห็ดละโงกดอกใหญ่นะ ดอกงาม มาเบิ่งกันทุกคน ดอกก็งาม กินบ่เม็ดดอกเดียวนี่นะ เห็ดละโงกนะ มันใหญ่กว่าละ มาเบิ่งนำกัน มันงามนะ ตีนมันก็ เห็ดละโงกมานะ นุ้ย เลือกกินใจใช้นะ เห็ดละโงกดอกเนี่ย มันงาม นี่เฮาก็เฮาไปเบิ่งกันเนาะ มีดอนหมูนอนนี่ นี่เห็ดละโงกดอกนี่นะ งามเด้ บ่มันอยู่นะ นี่ มีต้นไม้ไห้ก็แน่นี่ มีดอกเผิ้งนี่นะ นี่ยอดลงมานะ ต้นนี้ นี่ หมูหัวนอนนะมีนี่ หมูป่าเนี่ยหัวนอนนี่นะ โอ้ เบิ่งดู ทุกคนมาเบิ่งกัน เบิ่งกัน นี่ หมูป่าหัวนอน นี่ เห็ดละโงกดอกใหญ่ พุ้น มาเบิ่งกัน ดอกนี้ นี่ ดอกนี้เป็นไงนี่ นี่ นี่หมูป่านอนอีใด นี่มาเป็น โอ้ หมูป่านอนนี่ อันนี้ก็ดอกไม้ก็งาม นี่ดอกไม้อยู่ดานนะ ดอกไม้แบบธรรมชาตินะ นี่ครับ มาเบิ่งกันนะทุกคน ดอกไม้อยู่ดานนี่ มานี่กัน ดานนี่กัน มันงามนะดานนี่ อยู่พุ้นกะ หัวหน้าดอนไล่หม้อ นี่ก็เฮาก็ขึ้นมาเบิ่ง เห็ดชิ้นดอกใหญ่ เห็ดละโงกดอกใหญ่ มาเบิ่งกันนี่ เฮาจะเบิ่งมันหลายนี่ เลือกกินเลยใช้ละ ทั้งเห็ดละโงก เห็ดชิ้น วังนะ ลายขว้างว่าปลานะ ทีมงานเฮากัน
นะ วางนี่ เอาวางนี่ก่อน จังไปเอาวางนะ
แก่มอง
มา พ่อแม่ชาชื่อเนี่ย
หัวหน้าดอนลงพุ้น ปลากระลายนี่เชี่ยวๆ อยู่
ค่อยลากเข้ามานะ นี่
ตัวนี้มีลง ตัวนี้มีเจ็บ มีตัวรอดไปอยู่เลยเนาะ
หลุดไปนำกันนี่
ตัวมันใหญ่กว่าบ่
ไม่ยันโอ้ตามปองหาด มองหาดนะ
โอ้ คันยอมบ่แม่น
เม็ดสว่างใหญ่โลดไป
โอ้
เออ ฉลาด
ถือหลายเติบได้นี่หั่น
น่ะ
หั่น
จะกว้างแล้ว เอาบ่
ยังสามวัง
สามสี่วังแล้วเนาะ
ทีมงานเอาไปเชิญมองอยู่ นี่ไม่ยิ่งเขาก็ ไปหาเบิ่งเฮ็ดใหญ่นะแต่ตอนนี้มันงามนะตอนนี้นะเฮายังบ่เคยมาเฮามาชุดนี้แหละ ตอนนี้นะเฮาก็ลงทางเฮาก็ได้มาตั้งจุดอยู่ตอนนี้ มาเห็นวิวมันงามนะตอนนี้นะ ไปธรรมชาตินะ งามหลาย โอ้ ไม่ยิ่งบ่มาเลยเนาะ โอ้เขาไปถ่ายเอาเฮ็ดใหญ่อยู่แล้ว ลงเฮ็ดใหญ่พู ปลาตุ่มนี่งามนี่ค่อยขึ้นพู หลายตัวเติบปลานะตกตัวละ ปลาได้เควน
เกเหลิงบ่
โอด
เกโตนเป็นเยอะเบ็ด อ่ะนี่เฮาเมื่อไปหันสิต้องพ่อกันนะ ชั่วโมงเฮาก็ขึ้นไปก่อนละ ไล่ปลานะ นี่เขาเมยไปเลย ไปสินั่งพักผ่อนก่อนจะน้อยเฮาสิไปต่อ โอ้ลาเติบ โมงนี่ครับ ปลามองนะ <laughs> ผู้คุยแม่นเนาะ ถือบ่กูแม่น
ปลาตอง
ผู้คุยแม่น ช้อนกระทือได้ นี่หัวหน้าโดนเนาะกะ ยังกู้มองปลามองนะ หลายเติบ นี่เฮานั่งพักผ่อนนะแดดฮ้อนเลย
โอ้มันว่า อ่างน้อยๆหนึง
ทุกคนนั่งเงาอยู่ ไม่ไปแล้ว นั่งจุ่มกัน ซีเมอร์นะนี่ ทีมงานเนาะกะ เมื่อหาอายุให้กินน้ำนี่กะ นั่นมันนี่กะเฮาฮ้อนวันอยู่วันเสาร์นะเขาอายุให้กินเนาะชื่อเบ็ดได้แล้วนี่ตัวหนึงมัน ชื่อก็เงินได้ โอ้ได้ปลากัง ปลาเฮาก็ได้หลายเติบเลย เขาก็ยัง พวกเก็ตนี่นะที่แกง
เขตบ่
งานเอาไปตำแจ่วเสียแกงนะ
ยัดให้มันกระบ้าง
จอนทางหลังมันเตะ
หอมก็ได้
ปั่นน้ำกาแฟนี่ปั่น
มันไปเมืองเปลี่ยน
กบกับปลานี่ทันตาย ผักมอนฮ้อนก็นั่นยังเชื่อปลา
สลาก็ได้
มีเจอมาก็เย็บบ่
เออเจอบ้าอะไรกันเย็บ
เยอะแกงปลา
นี่ก็ลำ ปลานะ ลำปลาซีแกงปลา
ไม่สำคัญ
เสื้อหมดแดงนะนี่แล้วบางลำปลากัน
มากกว่า
แกงปลาซิว
นี่เลิกไว้เพิ่มเลยพอดีลอง
ตามมา
คือกึ่นยามอง
แกงปลาซิว
มึงแม่น
ทุกคนกินข้าวกันเนาะ
แม่นมันหวาน
เลยว่าโอ้ย แกงปลาซิว เฮ้ยมาเชื่อพ่อไทยนะ
ตอนนี้ก็บ้าแม่ก็เข้าติดข้าง2 เม็ด
มาติดแล้วลงไปดังปลาเด้อ
แม่ลงความจริงเนอะเขาแกงปลาซิว แกงบุญ
โบล่ามีมากมีกินทอดว่าโบล่าคำจริงก็โบล่าจากแรมมาเลย
โบล่าแต่แก้เนาะดินลาย ขายกันหมด
เจียวพอโนนั่น แต่โบราณไหน
เกี่ยวเขาบางเฮ้ย
จับแม่แม่
เราก็ได้รับประทานอาหาร ทั้งอาหารเทงทั้งอาหารแรงที่ทำกันเลย
เอาไม่นี่
บ้า อาหารเทงนี่นะ
นางมูก็มีแม่นเอ้ยอันนี้เลย
แกง
งูน้ำนะ
ใส่มดแดง
แซ่บบ่
ยิ้มหนนางมู จับไว้ดำมันยังมันพลิกว่ะลุกแล้วเนี่ย
เพื่อไอ้ทำเนี่ย
ปลาแดง
เจ้าได้ชูน
กับแจ่วบอกหลวงพระบาง คือว่าพี่น้องเพิ่นมาฝากเฮอนะ แจ่วบอกหลวงพระบาง แซ่บๆได้ทุกคนเลยนะ
นี่เลย ไอ้ป้านั้นก็นี่จะกินอันนี้
เจ้าเขาบางเนาะ
คือไอ้น้อง ไอ้น้องหลวงพระบางบอก
หลังจากกินข้าวกินน้ำญาติกัน อาทิตย์นี้พ่อเพลงเท่านี้เนาะอาทิตย์หน้าพบพ้อกันใหม่